ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่แฟนช่องแตงโมพารวยค่ะ มื้อนี้แตงโมพารวยก็มาอยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แตงโมพารวยค่ะ มื้อนี้แตงโมพารวยก็มาอยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาอ่านรายชื่อผู้ที่เขาร่วมทำบุญ ร่วมสร้างเอาพระสังกัจจายน์ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นรายชื่อผู้ร่วมทำบุญเด้อค่ะเด้อ ค่ะ
มื้อนี้ก็มี
อนงโสภา คุณพนาวัน บูลาโส
คุณ
พรพิมล สัตย้ำ
ดารา
สัต อหย่างน้อ โทษหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ดวงปี สอนุเดช พลอยสิงห์ลี คุณสมเกียรติ สมภูมิ รจนา
คุณสมพร จีนเจือ คุณประยง
สินบุตรค่ะ นายอนันต์ชัย ศรีจันทร์
คุณจันทภา จันทการ รัศมี
ค่ะ นี่ก็เป็นรายชื่อเด้อค่ะเด้อ
พี่นางเนาะ
แตงโมพารวยก็เอาขึ้นถวายปู่ให้แล้วค่ะ ขออนุโมทนาบุญ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะเด้อ มีโชคมีหมาน
คุณ
ค่ะ
ณภัทร
สาธุ สาธุค่ะ
สุสิงห์ คุณวรรณกร
ค่ะ นี่ก็เป็นรายชื่อสวดเสริมดวงเด้อค่ะเด้อ
รู้ไปถามแม่เบิ่ง
จ้า เดี๋ยวสิให้ปู่สวดให้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็รายชื่อสวดเสริมดวงคือกันค่ะ คุณอนันต์ชัย ศรีจันทร์ค่ะ สวดเสริมดวงเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คุณสุภการ คลองไข่น้ำค่ะ สวดเสริมดวงค่ะ
เอ้า สบายใจดี
อืม
วันนี้สบายใจดี เอาขันในวังขันเขาขันในวัง
ครับ
จ้า
นิมนต์
ขันในวังปูตาปูที่ผักขาวเอา มือนี่ ไปปัดปูเทข้อง
จ้า
ไปไม่มึง พระ เป็นอันว่า ช่วยกันเรียกกันค่ะบารมีกันจะเกิดแล้วลูกเรา
ครับ
อ้าวไม่อย่างไรว่ามึง
ไอ้นี่จ้าปู่ FC
เอาฮะ
อืม
มันอีหยังมาฆ่าก็ฆ่า
<laughs> มันอัน ร่วมยกพระสังกัจจายน์ขึ้นจ้าปู่
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า FT
จ้า
ร่วมบุญมาแล้วลูกเด้ออนุโมทนาสาธุบุญนำ
ครับ
ไหว้บุญบารมีเปิ้ลที่ผาขาวเปิ้ลตาเปิ้ลบุญคุ้มจากที่สถานตะวันจะเข้ามาเป็นสักขีพยานปาลูกหลานจะมีบุญความทางทั้งพุทธศาสนา ขอให้คำคุ้นคุ้นรำรำรวยรวยให้ถูกหวยทุกคน
สา
ถูกหวยทุกคน
ธุ สา
สาธ
ธุ
สาธุปู่
ุ
เอาโชคโชคหมานหมานนะลูกเราที่จะการงานจะเริ่มก้าวหน้า
จ้า
ดีดีดีอันไหนอีกบัน
สวดเสริมดวงค่ะ
อันนี้สวดเสริมดวงจ้าปู่
อันนี้สวดเสริมดวง
จ้าไว้ซื้อก็อ่านให้แล้วจ้า
เอาได้ชื่อก็นี่แหละอย่าถือว่าเอารับเอา
จ้า
จ้า
เอาให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานขอเข็นเว้นให้พัดให้พายออกแล้วมากำมากาย ผู้หวังว่าดีก็ได้ เอารับไปแล้วอย่าถือสวดเสริมดวง
จ้าปู่
เอามาอีกวันมายังอีกวันมาไป
เมื่อน่ะปู่
เบิดแล้วจ้าเบิดแล้วจ้า
มาใช้อีกเอามาอีกมาไปมาใช้อีก
แต่น้ำมะพร้าวแล้วปู่
ไม่ได้มะพร้าวแล้วปู่
คณะมาเข้าเอามา เอา ก็มาถึงเริ่มมากหน่อย
<laughs>
ถึงไปกินไปแค่
กินน้ำมะพร้าวแล้วลูกหลานก็สิขอเงินขอคำน้ำปูแล้วขอโชคขอลาภนำปู่แล้วมัน
ว่ามันหัวร้านอย่างเมา กินมาได้ก็อย่างเมามา
คือให้ปู่หน่อยแท้
มันสิบ่ได้เอา
อาหารการกินจัดมาเรียบร้อย
จ้า
เช้ากระชัดเรียบร้อยเอาค้อนทองเงานี่
อืม
เอาค้อนทองเงานี่ไก่อีหยัง ไก่อีหยังมาคืออ้วน
ไก่ตุ๋นปู่
แม่นบ่
ว่าไปทั่วที่
ไก่อิหยังล่ะเสี่ยเอกซื้อมา
ให้เข้าไปยังก็ใส่น้ำ
แช่น้ำปลาบ่
เออนั่นไก่แช่
โอ้
ไก่ต้มน้ำปลา
น้ำปลาไก่ตุ๋นล่ะปู่
มันถือว่าเข้ม
บ่เค็มบ่ปู่แซ่บ
แซ่บเลยปู่
ครับแซ่บ
จิ้มน้ำจิ้มจ้ะปู่
บ่ทันที่บ่ทันที่
ซิมเบิ่งดูปู่แซ่บบ่
บายเองซื่อๆ
ใบ
มันโตง่ายกว่า
ครับ
มันอ้วน
ตัวใหญ่เลย
วัดอ้วนนั่นไง
สีกินสีกินรสปู่
ว่ามันอีนั่งกองกองเลยโมเจ้าคู่กันนะ มาเพิ่มมาเกินมาเพิ่มมาเกินมาเพิ่มมาเกิน มีแต่อาหารแปลกๆนะ
ครับ
จ้า
อาหารแปลกๆแปลกหูแปลกตา
ครับก็มีปลาหมึกลวกครับแล้วก็กุ้งปู
ว่า
ว่าสิสั่งพิซซ่ามาให้ปู่ลองเบิ่งอยู่ปู่
อ้ายว่ากินแบบนี้
มื้อนี้ปู่กินอาหารทะเลเด้อครับเด้อมีกุ้งมีปลาหมึก
เอออันนี้เขาตักเอามาก็ได้
ครับ
เขากินด้วยเลย เขาเอามาให้กินด้วย
<laughs>
จ้า
อาทิตย์ชาว่ากินว่าอยากกิน
พิซซ่าติปู่
มาเอามันสิติดข้าว
เอาแม่สมพรว่าจะมาสู่กินนี่ล่ะปู่
ว่าเอง
เจ้าฮ้อนจ้ะ
มันชื่อ ว่าพิชาว่ากิน ว่าเคยกินนะว่าหกตา
เอาเป็นถาดใส่หลายๆอย่างปู่
เออกินว่าเหมือนกับไปถาดกินว่าเหมือน ไปถาดกินว่าเหมือน
ถือใจบ่ปู่อาหารมื้อนี้ครับ
เออใครรู้ใครเอาว่ากินด้วยนะ
จ้า
ไม่แปลกๆนะเออ
ก็อยากให้ปู่กินแปลกๆครับกินแต่อันเก่าหลายก็สิเบื่อติ
ถามว่าเป็นบุญบารมีว่าที่ได้ฉางมั้งเออบุญบารมีแล้วลูกเด้อบารมีกันเด้อ
จ้า
เออพระช้างกระจายที่ได้ขึ้นมาแต่ว่าบุญระมะไม่นะลูกเด้อให้ช่วยกัน
จ้า
ทางทั้งพุทธศาสนาที่ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานอยู่แล้ว
สาธุจ้า
เออเพื่อนเขาเรื่องก็เห็นอยู่เด้อลูกเด้อ
จ้า
อาหารพวกนี้คืออะไร
อาหารพรุ่งนี้
อาหารพวกนี้บ่ครับ
ยากอีกว่ะ
อืม
เออ จักสิเอาจักบาท นกพระทั้งกระจายคือเราจะขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานใช้มืออื่นน่ะว่าฉันว่า
จ้า
เออได้มืออื่นก็ยังมืออื่นนะ อาหารมัดมือมัดเป็นมืออื่นนะ เออให้มันแล้วมันทั่วซะ อย่าเอาหลายอย่าหลายมันวะ
จ้าปู่
ครับผม
เอาแค่อย่าให้มันแล้ว บางทีพระทั้งกระจาย เออ เพิ่งกระหายมากเลย943 943เอา93มันวะ
ครับ
จ้า
ให้มาร้องตอนถามมันไงมาพอถามมันไง
94
มันเป็นยังสีว่าแม่ถาม
แม่นอยู่แม่นปู่แม่นบ่ปู่
สามแม่นอยู่
93
ว่าการแม่ถัดตัวว่าแม่มันสีหอย
สามอยู่ท้ายบ่ปู่
อันนั้นเดี๋ยวจะไผ่สีไทยว่าบอกปล่อยให้งงปล่อยให้งง
โอ้ยลูกหลานคือปึกแท้
253 คือหอยอยู่
เราจะถึงงง
บ่แม่นอัน
ถามว่ามืออื่นว่าที่เท่าไหร่ว่าที่ขีดท้องทิพท้องมัดมือมัดเป็น
กับข้าว
เรียนบ่ปู่
มืออื่นว่าที่ทิพท้องสว่างมัดมือมัดเป็นเอาเถอะ
กิน
บัดนี้ว่าที่ทิพท้องที่กินข้าวข้าวน้ำเราพอว่ามีเงินถือคุมมาก่อนได้พอ
โอ้กุ้งก้อย
ว่าอีกดักกุ้งอีกแล้ว
อืม
ที่ได้กินว่าคอยกุ้ง
ได้กินปู่ได้กินกำลังหาอยู่ครับ
จ้าสั่งไว้แล้วจ้ะปู่เพิ่น
วันที่ขีดท้องค่ากุ้งเอาอีกแล้วค่ากุ้ง30 บาทอีกแล้ว
30บ่ปู่
ค่ากุ้ง30 บาท
กุ้ง 30 บาท
กินเบิดมื้อเลยบ่ปู่นี่
เป็นวัดมือวัดเป็นเอาหามันเองเหรอ30 บาทก็ได้หลายอยู่
ครับ
กุ้ง 60บาท
พร้อมกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเอาจากบาทเอา50 บาทก็พอ
ค่าข้าวเหนียว50บาทแม่นบ่ปู่
ค่ะ ข้าวเหนียว
กินเบิดมื้อกันบ่ครับค่าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกินวัดมือวัดเป็น50 บาท
50บาท
กุ้ง
30บาท
ป้ากุ้งมันว่าเป็นเก้าว่าอีกละ เรายังกุ้งเขาว่าอะไร กุ้งน่ะ30 บาทกับพ่อเขาเหนียว50 บาทกินว่าเมืองว่าเมือง
ครับ กินได้เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะครับเนาะ
หายว่าแรงว่าดูแถมผักหอมอีก5 บาท
แถมผักหอมอีก5 บาท
ผักหอมก็ใช้ฉันบอกว่าใช้ว่าสีแข็งแม่นวะ
แถมใส่ข้าวเหนียวบ่ปู่
ว่าแม่แถมใช้กุ้งฉัน
แถมใส่กุ้ง้โอ้ครับ
โอ
ผู้ใดจะกินผัก เอาเขา
<laughs>
ไอ้บักหัวหางกะว่าไปทั่วที่ทั่วไป
โอ้ยิ้มแล้วรวยเอ้ย
ก็ใกล้กุ้งหาตัวผักหอมแม่นวะ
ครับ
กุ้ง30ผักหอม5 บาท แค่นั้นก็จบ มัดมึงมัดเล่น
12นะครับ
มัดมึงมัดเล่นวันที่10ขาวมัดมึงมัดเล่น ที่ข้านเบ้าดู บ้านที่วันที่16เลยพอวันที่16เลยค่ะพระทั้งกระจายก็เคยแล้วว่าของแท้ของเป่าคือไรว่าว่าแท้ เอาของแท้มัดมึงมัดเล่นฉันว่ามีอะไร ของแท้มัดมึงมัดเล่นอีก พระทั้งกระจายก็ได้ พระทั้งกระจายเพิ่นก็เขียนเลขสามให้เบิ่งเห็นว่าหอย
เห็น
จ้า
มาล่องต้องตอน
อยู่ครับงาม งามอยู่ปู่เลขสามงามงาม
หอยมาล่องต้องตอน
เอาใส่
หอยก็ดิ
อันแม่
หอยถามเรื่อง
อันแม่ครูเพิ่นจุดนั่นแม่นบ่ล่ะปู่ที่แม่ครูเพิ่นจุดธูปเสี่ยงทาย
อันเกิดไปว่าแม่
บ่แม่นติปู่โอ้
อันเห็นมันไหม
อันเห็นค่อยแม่น
ไอ้นั่งหนาไปเห็น9 4 และก็ถาม9
ครับ ปู่ 94
4แล้วก็ถาม
943เนาะปู่เนาะ
ถูกต้องปะถูกต้องปะ
ถูกต้อง
จ้าถูกต้องค่ะ
ครับถูกต้องครับ
9 4 3
โอ้แม่ครูเพิ่นเห็นอยู่ไรของพระสังกัจจาย94เนาะครับเนาะ ครับ
943
เอาให้ได้ถามแทนอันนี้
จ้า
อีนั่งสมพรถามอีนั่งสมพรถือแล้วเด้อ
แม่สมพรซื้อถือเราบ่พ่อปู่
ได้ได้อีนั่งสมพรได้แล้วเด้อ พ่อบอกแล้วนะ
จ้า
ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมา เอาเท่านี้ละพ่อที่ต้องไปกินเขาอีกก่อน
จ้า
ครับ
จ้า
จ้า
สาธุ
กำลังแฉะมาขัดผ้าขาวพ่อ
จ้า จ้า
สาธุสาธุ
เอา
สาธุ
วิ่งโชควิ่งดาวิ่งโชควิ่งหมาทุกผู้ทุกคนได้ลูกแล้วจะดีไม่แห้งจะดีไม่แห้งแล้วลูกแล้ว
ครับสาธุสาธุปู่
โชคโชคหมาหมาเราเราเรื่อยมาอึ้งที่ได้กินก้อยกุ้ง
สาธุ
ขอบคุณนะครับเด้อครับ
ค่ะแนวทางปู่ตา
หวยต่างประเทศครับ
ปู่ก็ให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ
มี 530กับ
ค่ะ
50นะครับเด้อ เอาไป
แนวทางมื้ออื่นจ้ะ
ซื้อ กินได้เบิดมื้อเป็นนะครับเด้อเป็นผู้คนหามาแล้ว
ค่ะ แนวทางมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ FC แคปหน้าจอเอาค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ
วันที่16กับ9 4 3ไม่เอานะครับของกูแล้วก็ของเก่าที่เรา
ค่ะ แนวทางมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ แนวทางพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ ส่วนวันที่แนวทางวันที่ 16 กะ 943 บ่ ยิ้มแล้วรวย
943
ค่ะ 943 แล้วก็ 49 ค่ะ
เลขต่างประเทศก็คือ
93 ค่ะ
50 กับ
ค่ะ
530 นะครับ
แตงโมก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังแตงโม แตงโมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สวัสดีค่ะ